หอประชุมกองทัพเรือ มีสวดมนต์กับหลวงตามานะ สวดเพื่อประเทศไทย เข้าไปค่ะ โอ้สวยเลย ตรงข้ามเป็นหอพระแก้ว อืม ฝั่งวัดอรุณนะตรงนี้ นะคะที่จอดซิเขาไปตรงไหนกันยังไง สวดในนี้แหละ สวดกับหลวงตามาในนี้ เย่ๆถึงแล้วหาที่จอดกัน อ้าวสี่โมงสิบห้าจอดอยู่บนยอดแล้ว อืม โห สาธุนะคะ ไปเดินมาลูก โอ้ ถือขนมมาเสบียงพร้อมเราจะอยู่นานเล็กน้อยวันนี้ ขึ้นลงลิฟต์กัน เอาไป ห้องเจ้าพระยาสอง ชั้นสองไป ค่ะเอาเดินเข้าไปเลย โอ้โห คนเยอะแยะมากมาย สาธุนะคะ เอาเดินเร็วๆสิลูก เอาวันนี้พี่แอนจะถวายที่ดิน รูปโบราณมากเลย โบราณมาก โฉนดนี้โบราณมาก เป็นไงบ้าง <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมหรอตื่นเต้นเจอหลวงตาแต่อันเนี้ยเฉย
เฉยๆเดี๋ยวได้เจอหลวงตาตัวเป็นๆ ป่ะที่งานเนี้ย มีอ๋อนี่บูชาพระพระยิ้มพระยิ้ม พระยิ้มสาธุนะคะ ห้าร้อยบาท
บูชาเหรอคะ
ยังไงของปู่ศิลาเสกแล้ว วันนั้นถ้า ที่ชายแดนนี่ ระเบิดไม่เข้าจรวดไม่เข้า รวยสองแผ่นดินแผ่นดินไหนอ่ะเก้ากับสิบ สาธุนะคะ อ่ะค่ะ ได้ได้ได้โอนได้โอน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 ทำบุญค่ะทำบุญ อ่าพระสุพรรณกัลยา วันนี้เราต้องช่วยแผ่นดินนะช่วยกันสวดมนต์
เห็นเห็นเห็น
สาธุค่ะหลวงปู่ศิลาเสกแล้วเมื่อพฤษภาคม
อันนี้รุ่นไหน
สาธุค่ะ พระสุพรรณกัลยา
กัลยา
ของที่นี่ทำ
มีรุ่นด้วยนะคะมี นี่
รวยสองประเทศรวยสองแผ่นดินสองประเทศ ห้าร้อยบาท มุดอะไรกันโอ้รูปหลวงปู่หลวงตาเหรอ จัมโบ้ เนี่ยเหรอโอ้รูปสวยจัง โอ้โอ้เอาอะไรดีเอาอะไรดีโอ้โอ้โอ้มีพระป่า มีรูปโอ้ สีทรงชาติไทยรักชาติไทย
ประคำหลวงตาม้าไอ้หลวงตาแดงครับผมอันละสามร้อยบาทครับ
เออ ค่ะค่ะเดี๋ยว
ประคำรักชาติ
วันนี้ไปแปะกำแพงบ้าน
ใส่แล้วขนลุก
ใส่แล้วก็ลุก
อันนี้ภาพถ้ำเอากลับบ้านไป เหมือนนั่งอยู่หน้าถ้ำแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
เออนั่งอยู่ในวัด
อันนี้สามร้อยบาท
เหมือนนอนในวัด
ใช่ครับ หรือจะพกหลวงปู่หลวงตาไปด้วย
โอเค ระหว่างรอหลวงตามา ตุ๊ไปปล่อยปลาก่อน เราก็ <laughs> เดินตามนะ นั่นไงวัดอรุณ สาธุนะคะ อ๋อเดี๋ยวรอหลวงตาเดี๋ยวเรารอตรงนี้กัน อ๋อเราไม่ได้เป็นมีรับเชิญอะไรเรารอตรงนี้นะ <laughs> สาธุนะคะ เริ่มจับปลาลงกระชังแล้ว หลวงตามาไวๆนะ หลวงตามาแล้ว ว่าจะสร้างอ่ะเขาเตรียมปล่อยปลากันแล้วหลวงตามาพอดี มาแล้วล่ะใช่แหละ เย้หลวงตา ตาไม่รู้จักหนูแต่หนูรู้จักหลวงตา หลวงตานั่งรถเบนซ์เหรอ สาธุค่ะเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรเก้าหกห้าเก้าหกสาธุค่ะหลวงตาสาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ หลวงตามาปล่อยปลา สาธุค่ะ สาธุปะมารอตรงนี้มารอตรงนี้ เดี๋ยวไปรอข้างบนมั่ง อ่าหลวงตาสาธุค่ะปล่อยปลาเสร็จแล้วสาธุค่ะ เดินหรือว่ายังไงเอาขึ้นลิฟต์ อะไรเอ่ย อ้าวหลวงตา สาธุค่ะ หลวงตาสาธุค่ะ
อาลิฟอยู่ไหน ขึ้นบันไดเหรอ
ไม่ใช่สงสัยจะเอ่อไปห้อง วี ไอ พี หรือเปล่า สาธุค่ะมาแล้วหลวงตา สาธุค่ะ หลวงตาหลวงตา หลบทางพระสาธุค่ะหลวงตา โหเปิดเพลงแบบว่า อ้าวหลวงตาไปที่ห้อง วี ไอ พี ไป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 สาธุค่ะทุกไปทุกไปค่ะถวายที่
อ๋อได้ได้
ก่อนสาธุค่ะ สาธุค่ะ อ๋อไปถวายสาธุค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปแล้วหลวงตาเอาพี่แอน พี่แอนไปไหน ฝนตก ปล่อยปลาเสร็จแล้วฝนตกเลย อย่าเพิ่งเข้าไปนะห ขอถ่ายให้หน่อย ฝนตก อ่ะปล่อยปลาเสร็จแล้วฝนโปรยปลาย อ๋อ ตกแบบสวยงามนะสาธุค่ะตรงนั้นมืดแล้วในเมืองมืดตื่นเลยไม่เห็นตึกเลย สาธุค่ะเดี๋ยวเข้าไปกับพี่แอนไปถวายที่กันนะ สาธุค่ะ
มาวันนั้นไป
สาธุค่ะ
ไปพม่าไม่เจอหลวงตาเลย
สาธุนะคะ
เจอแต่ ด็อกเตอร์
สาธุค่ะ พี่แอนถวายที่ที่ปทุมสิบห้าไร่ สาธุค่ะ
เจอที่วัดอะไรนะ
สิบห้าไร่สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ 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 ขอท่านไปแล้วสาธุค่ะ ไปสวดมนต์กันดีกว่า ไปตามหลวงตาสาธุค่ะ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัม อาคีทานังวารังคันทัง สีวะ มหาเทรัง อาหังวันทามิ เบื่อกันแล้วสิค่ะสาธุค่ะเอาไหว้พระสองที่ ไหว้ในหลวงเมื่อกี้เอาไหว้พระกับไหว้อะไรพระสุพรรณกัลยา ค่ะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ มีหุ่นพระพี่นางด้วยโอ้โห สาธุนะคะ สาธุนะคะ สาธุค่ะ อาคีทานังวา นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโธนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิ
มาด้วยกันหรือเปล่าจะไป
มีมีลูกมีสร้างที่พม่าลูก
เขาสร้างที่พม่าทำไม
โอ้ ไลฟ์กันขนาดนี้ ขาตั้งอลังการค่ะสาธุค่ะพระพุทธเอาใส่เงินที่ อานีนพราชอะไรนะ ที่พม่าลูกที่พม่า พุทโธธรรมโมเอาไปเถอะโอเคสร้างค่ะสร้างลูกยาถาโอ้คนถวายอะไรสาธุค่ะ อ่า กำลังสร้างลูกกำลังสร้าง บูชาสร้างเอาใส่เงินใส่อ่างใส่ในถัง ใส่ลูกใส่เงิน มาละใส่เลยใส่เลยลูกเอาน้องมันใส่เงินลูก ใส่เลยลูกใส่เลยมา สาธุค่ะใส่เลยลูก อาหังวันทามิสุระโตเอาไปเอาไปเอาพระ ก้มหัวไหว้มือไหว้มือไหว้ไหว้พระ ไหว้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  สาธุค่ะเอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปเลยลูกก้มลงก้มลงก้มลง ก้มลงลูกก้มลง พนมมือสาธุค่ะ สาธุค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ลูก พุทธ บูชาธรรม น้องปูไปแล้วนะ อ้าวใส่ผ้าป่าได้หนูหนูถือหน่อยลูกหนูถือลูกเอาดีหยิบดี เอาไหนก็ได้ใช่ไหม
ไหนก็ได้ค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะอ่ะ ค่ะ หลวงปู่ขอบคุณค่ะ น้องทำอะไร ชอบของจุกจิกเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ร้อยหนึ่งนะสาธุนะคะ
มันมาเร็วจัง
สวดสามรอบก่ ทั้งคอ สวนสามรอบลูก พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลัง
แม่เราเพิ่งชอบไปตะเกีย
อ่าฮะเอาเงียบเลย ทำไมอ่ะ เดี๋ยวรอรอ รอเทปรอเทปรอสักครู่ ได้เวลาแล้ว
อ่ะ
นะ โม ตัสสะ โต อะระหะโต
แม่ถ้าเราตรงนี้ไปลงคลิปเพราะว่าเราทำหน้าแปะ
ไม่ได้ สัมพุทธัสสะ
ไม่ได้ โอ้
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธาชอบเริ่มเลยลูก พระพุทธ มิ อีกรอบเหรอ แถมเหรอ สาธุนะคะ สาธุนะคะ สวยเลย
ฟ้ายังไม่มืดอีกเหรอ
โอ้สวยเลย
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป ความสุขมักผ่านไปไว ตักตวงความสุขทุกวินาที อย่างที่หลวงตาม้าบอก ทุกอย่างมีเกิดและมีดับ สาธุนะคะ